ถ้าบอกว่าองค์นี้ลึกกว่าอินโดจีนแปดห้านี่ ถ้าบอกว่านี่ลึกกว่าอินโดจีนแปดห้าเราก็ต้องมาพิสูจน์ เห็นไหมว่า อ่า การเปลี่ยนแปลงเขา นี่ สูตรเนื้อเขา ความขาวเห็นไหม อ่า มันจะ มันจะพัฒนาต่อยอดมาจากองค์นี้เลย ใช่ไหม องค์นี้คือหลังตราแผ่นดิน เห็นไหม หลังตราแผ่นดินเก้าห้า อย่างน้อยเลยเพื่อนๆเห็นเนี่ย เพื่อนๆเห็นความแตกต่างเห็นไหมว่าความเก่าของเขาลึกกว่า ลึกกว่าเก้าห้า ใช่ไหม ลึกกว่าเก้าห้า พอเรามาดูแปดห้า เนี่ย มันลึกกว่าแปดห้า เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมัน มันเป็นลักษณะของแคลไซต์ที่ ที่คล้ายๆกับฟันเราอะใช่ไหม เห็นไหมว่าลักษณะของเขาเนี่ยมัน มันบ่งบอกถึงความเก่าได้ เห็นไหม เราต้องมีตัวเทียบ แล้วมีเทียบสูตรเนื้อเขา สูตรเนื้อการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ย เราก็จะเข้าใจ เห็นไหม อ่า ช่างแกะแม่พิมพ์ ลักษณะของพุทธศิลป์ เห็นไหม ช่างแกะแม่พิมพ์ ดูวงแขน อ่า ดูวงแขน เห็นไหมครับ นะ อ่า กระบวนการผลิต เห็นไหม อืม เห็นไหมว่า เนี่ย เรารู้เลยว่า แบบนี้เนี่ย เก่ากว่าแบบนี้ ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเรารู้ว่าเก่ากว่า แต่เราก็ไม่รู้ว่าเก่าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ได้อีกองค์หนึ่งมาเทียบ อ่า สภาพนี้เขาแหลมกว่าใช่ไหม อันนี้เป็นพิมพ์อะไรเนี่ย ฐานกี่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชั้น อกล่องหูบายสี ใช่ไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่า เนื้อหาสูตรเขาเนี่ยถ้าเรายังงงๆใช่ไหมเราก็กลับไปดู สูตรเดิมของตราแผ่นดิน ใช่ไหมครับอ่าเอ๊ะ เออการเปลี่ยนแปลงของเขากับการเปลี่ยนแปลงขององค์นี้ เออ เอ้ยมันมาสูตรเดียวกันนะ แต่การเปลี่ยนแปลงขององค์นี้มันเยอะกว่านะ เออใช่ไหม มันเยอะกว่ายังไง เห็นไหมพอเราดูเนี่ยอืมเห็นไหมว่า เนื้อพระเจ็ดสิบปี การเปลี่ยนแปลงวงแขนขนาดนี้ แต่องค์นี้เนี่ยเฮ้ย มันขาวขึ้นเยอะเลยอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นอ่ะ ใช่ไหมแล้วเราดูกระบวนการผลิตด้านข้าง การตัดขอบด้านข้างเนี่ย อ่ะ มันละไม้คล้ายกับ อินโดจีนเลย ใช่ไหมครับอ่าเราก็ได้ได้เห็นแล้วว่ากระบวนการผลิตเนี่ย มันเป็นกระบวนการผลิต ยุคก่อน สองพันห้าร้อย ใช่ไหม ยุคก่อน สองพันห้าร้อย แล้วทีนี้เราเห็นเนื้อหาและ ความเปลี่ยนแปลงความเก่าของเขาเนี่ย สีเขาจะจะอะไรจะเข้มขึ้น เออเห็นไหมอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องพิจารณาคือว่า พระแปดสิบปีสองสี่แปดห้าเนี่ยถึงปัจจุบันนี้แปดสิบปีใช่ไหมกับพระที่เก่ากว่าเนี่ยเนื้อหาเขาจะเข้มกว่า ใช่ไหมเออนี่ก็เป็นส่วนที่เราต้องมา จดบันทึกเก็บฐานข้อมูลน่ะใช่ไหม แล้วเราดูดิว่า เนื้อพระเนี่ย เห็นไหมว่า มันจะคล้ายเปลือกหอยเลย นะ ลักษณะเนี้ย เนื้อเนี่ยจะคล้ายเปลือกหอยเลยเพื่อนๆต้องไปเอาเปลือกหอยมามานั่งเทียบอีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อจะได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของแคลเซียมคาร์บอเนต ซี โอ ซี เอ สาม เนี่ยเป็นเช่นไร เห็นไหมโอ้โห มีความสุขแล้วใช่ไหมเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมกับการเรียนรู้ การพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงว่าพระชุดนี้เนี่ยเก่ากว่าสองสี่เก้าห้า เก่ากว่าแปดห้าใช่ไหม อ่า อ่าแล้วเห็นไหมว่าพื้นผิวเขาเนี่ยไม่ได้เรียบตึง เขาจะมีความยุบย่นย่อมันเป็นธรรมชาติใช่ไหม อ่า นะชักสนุกแล้วใช่ไหมแล้วมาดูอีกองค์องค์เนี้ย นะ อืม เห็นไหมว่าถ้าเราเรียนรู้ด้วยการเปรียบเทียบจากสิ่งที่เรารู้ เรารู้ปีสร้าง สองพันห้าร้อยสิบเก้า เรารู้ปีสร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เรารู้ปีสร้าง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แล้วถ้าเราไปเจออะไรที่มันลึกกว่า อ่า เราไม่รู้ว่าจะลึกกว่าหรือเปล่านะ แต่เราดูว่า เนื้อหาเขาอะมาในแนวทางสูตรการการสร้างอะสูตรเนื้อเดียวกันไหม มันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยอยู่ในลายของการเรียนรู้ได้ แต่ถ้าเราไปหยิบพระเก๊พระโรงงานมาเนี่ย มันก็ยังงงๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องต้องจำให้ขึ้นใจเลยว่า พระแท้เนี่ยนะ เขาจะมีความแท้เป็นตัวเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว มันจะดูง่าย แต่พระเก๊เนี่ยจะมีเก๊จะปลอมมากี่แบบกี่อะไรไม่ต้องไปสนใจครับ ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนมีพระแท้เป็นตัวตั้งต้นในการเรียนรู้แล้วอ่ะใช่ไหม ไอ้พระเรียนแบบมามันจะมีสักเท่าไหร่เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับ เพราะว่ามันของอย่างเงี้ยมันมันทำพิมพ์ได้ มันพลางได้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีต้นแบบในการเรียนรู้เนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่โดนใช่ไหมครับ แล้วเรามาดูอีกองค์หนึ่ง นะ สภาพองค์นี้ อ๋อเขาเรียกว่าเนื้อเน่าเลยใช่ไหมใช้มาอย่างสมบุกสมบัน แต่พอเรามาดูหน้าดูดูดูมวลสาร เพื่อนๆเห็นไหมว่า มันมีความคล้ายกัน ใช่ไหมมันมีความละม้ายคล้ายกัน เนี่ยมันเป็นสูตรเนื้อของวัดระฆัง แล้วคนที่เขามาบอกเพื่อนว่า สมเด็จแท้สากลมีแค่ห้าพิมพ์ เพื่อนๆเคย เคยเล่นดินน้ำมันไหม ดินน้ำมันเนี่ย เพื่อนๆจะเอาไปปั้นเป็นพิมพ์เป็นทรงอะไรก็ได้ใช่ไหมปั้นเป็นวัวเป็นควาย ปั้นเป็นเครื่องบิน ปั้นเป็นรถถัง ปั้นเป็นรถจักรยานอะไร อันนั้นน่ะพิมพ์เนี่ยมันสามารถจะทำอะไรก็ได้ ถ้าเรามีแม่แบบสำหรับทำแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะดินน้ำมันก็คือดินน้ำมันใช่ไหมจะสีอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นดินน้ำมัน ใช่ไหม อ่า นี่แหละคือ ความรู้ ดั้งเดิมเลย นะครับ ความรู้ดั้งเดิมเลยที่จะทำให้พวกเราเนี่ย มีความเข้าใจเกี่ยวกับการ สร้างมาตรฐาน เพราะมาตรฐานเนี่ย มันต้องเกิดจากการที่ทุกคนเรียนรู้เหมือนกัน มีความเข้าใจ ในสิ่งเดียวกันใช่ไหมครับ เหมือนเงินน่ะ เหรียญสลึงทุกคนก็รู้ว่าเหรียญสลึงมันมีค่ายี่สิบห้าสตางค์เหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทใช่ไหมครับทุกคนก็รู้ เออทำไมล่ะเพราะว่ามาตรฐานมันมีมันมีมาตรฐานที่ทุกคนดูเห็นและเข้าใจ แต่ทำไมทำไมเวลาเรามาเล่นพระเนี่ยเราถึงไม่รู้ไม่เข้าใจใช่ไหมอ่ะ องค์นี้ก็เป็นองค์ อีกเห็นไหมว่า พัฒนาการของเขาเนี่ย นะมันก็เหมือนกัน สูตรเนื้อเดียวกัน เห็นไหมว่าโอ้โห พอเรามีของแท้เนี่ยนะเราไม่ต้องไปสนใจใช่ไหมว่าเก๊มันจะมากี่แบบกี่พิมพ์ใช่ไหม ศึกษาก็ต้องมีการเทียบนะครับการศึกษาที่เป็นวิทยาศาสตร์ก็คือการศึกษาแบบการเปรียบเทียบความเก่าแล้วก็เปรียบเทียบศิลปะ มันจะเป็นแนวทางของโบราณคดีนะครับถ้าเราศึกษา ในเรื่องของความเก่าเรื่องของวัตถุโบราณเราต้องใช้หลักของของเก่าของโบราณคดีมาเทียบมาศึกษาแต่ถ้าเมื่อไหร่อ่ะ เราบอกว่าเชื่อกูเชื่อกูนะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่า เคยขายมาแล้วขายได้แพงๆเออและตั้งตนเป็นผู้รู้ คือการเป็นผู้รู้เนี่ยใน ในอาชีพของพระเครื่องเนี่ยมันไม่มีใครรับรองนะใบประกาศนียบัตรว่าคนคนนั้นน่ะรู้จริงรู้มากแค่ไหนใช่ไหมครับ คนที่รู้จริงรู้มากเนี่ยจะต้องอาศัยอย่างนี้แหละครับต้องมีของแท้มาเทียบว่าอย่างเนี้ย องค์เนี้ย จะบอกว่า องค์นี้ ทันยุคหนึ่งร้อยห้าสิบปีเพื่อนๆจะเชื่อหรือเปล่า เห็นไหมอ้าวไม่ต้องเชื่อ เราก็มาส่องดูสิ ว่า ลักษณะของเนื้อ เห็นไหมเนื้อเขาเหมือนไหม เหมือนกับเก้าสิบห้าตอนแรกๆเลยใช่ไหม แต่สภาพของเขาเนี่ยเขากลายไปเป็นหินละ เห็นไหม อ่า หมายว่ากระบวนการผลิตยุคก่อน สองพันห้าร้อย หรือว่าเป็นร้อยปี เห็นไหม สิ่งสำคัญที่เราได้เห็นอีกอย่างหนึ่งจากพระองค์นี้ก็คือว่ามีการสร้างเปลือกผิว เห็นไหมครับว่ามีการสร้างชั้นผิวใหม่ขึ้นมาอ่ะ เห็นไหม อืมเห็นไหมง่ายนะ ต้องมีการเปรียบเทียบครับถ้าไม่มีการเปรียบเทียบเพื่อนๆจะไม่เข้าใจจะจะงง เห็นไหม อ่าแล้วดูองค์นี้ องค์นี้กับองค์นี้ นะ องค์นี้จะจะว่าไปแล้วเป็นพระ สูตรสูตรเนี่ยมาเป็นสูตรเนื้อผงเช่นเดียวกันกับ เช่นเดียวกันกับอ่าหลังไออินโดจีนนี่แหละเป็นสูตรเนื้อผงเนี่ย แต่เขาจะอายุมากกว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับก็น่าจะอยู่ในช่วง สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ หรือ หกสิบ นี่แหละใช่ไหมเราคะเนได้ใช่ไหมพอเรามาเจออย่างเนี้ย เออเฮ้ย องค์นี้มัน มันจะลึกกว่านะ เนี่ยมันจะลึกกว่าองค์นี้นะ แต่อยู่ในระยะไม่ห่างกันไม่เกินสิบปีอะ แต่พอมาเจอองค์นี้เนี่ยสิ เห็นไหมพอมาเจอองค์นี้ปุ๊บเอ้ยเราก็จะรู้แล้วว่า อ่าอ่า การเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยเห็นไหมการเปลี่ยนแปลงเนื้อขาวของเขาเนี่ย มันก็จะสู้นี้ไม่ได้ เห็นไหม อ่าแล้วพอมาเจอองค์นี้เทียบกับองค์นี้ โอ้โห โป๊ะแตกเลย ใช่ไหม โอเคนะเพื่อนอ้อเดี๋ยวเกือบลืมไปวันนี้เนี่ยได้ พระที่อยู่ในบาทของหลวงพ่อโตวัดอินทร์ อ่าทีนี้เรามาดูว่า เห็นไหมว่าเนื้อเขาเนี่ย มันยังอ่อน ยังอ่อนกว่า สามสี่ องค์ที่ที่ผมนำมาให้ดู ใช่ไหม อ่า เห็นไหมว่า ในบาทวัดอินเนี่ยเพื่อนๆก็ลองคิดพิจารณาดูว่า เห็นไหมว่าลัก ลักมันแดงแป๊ดละใช่ไหมเออนี่ก็เป็นส่วนที่จะทำให้เพื่อนๆพิจารณานะลักพวกนี้เนี่ยจะใช้เวลาไม่น้อยกว่าห้าสิบปี ถึงร้อยปีนะถึงจะกลายสภาพ ใช่ไหมจะค่อยๆปริออกแยกออกใช่ไหมกระเทาะออก เห็นไหมสูตรเนื้อเนี่ยมันสูตรเนื้อเดียวกันสูตรเนื้อวัดระฆัง พอเราดูได้สูตรเนื้อเนี่ยไม่ว่าพระเขาจะเป็นทรงไหนอย่างไรเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะตามได้ อย่าลืมนะครับว่าหลวงปู่คำเนี่ยวัดอมรินทร์ท่านได้บันทึกว่าพระสมเด็จที่สมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างไว้เนี่ยมีไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์ แล้วหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์นั้นน่ะถ้าเราใช้พิมพ์เราจะไม่สามารถตามกลับมาได้เลยแต่ว่าถ้าเราใช้สูตรเนื้อสูตรการสร้าง เราจะสามารถติดตาม กลับมาได้แล้วจะมีการสร้างมาตรฐานที่ทุกท่านสามารถที่จะดูออกบอกได้อธิบายเป็นนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
กดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ